ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้วค่ะ
อืม
เริ่มแรกมามันก็ปวดหลัง
อืม
พอปวดหลังแล้วไปตรวจเขาก็บอกว่ายายกระดูกยายเสื่อมนะเขาบอกว่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ทีนี้ก็ไปรักษาเขาก็บอกว่ารักษาไม่ได้ เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
เออรักษาไม่ได้ทำไงอ่ะ แล้วก็กินข้าวก็กินข้าวในนานั่นแหละเพราะว่าเราหมดหนทางเนาะ
ครับ ครับ
เรามีทางเดียวเรามีแต่ข้าวเราก็กินไอ้นั่นแหละมาทุกวัน
ครับ ครับ อืม
ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรมากินก็กินอย่างนั้น
อืม
<laughs> อยากจะให้มันหายเหมือนกันนะ
อืม
เออเราทำเราก็กินอย่าให้คนอื่นกินคนเดียวไม่ได้
อืม
เราต้องกินด้วย
อืม ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ ก็ยังทำนา ยังกินข้าวจากที่นั่นอยู่
ค่ะ
อ๋อ แล้ว
เดี๋ยวนี้มันก็ปวดเข่าปวดเออมันก็ออดออดแอดแอดเฉาะแฉะๆนั่นแหละ
อืม
มันจะหายมันก็ไม่หาย
ครับ แล้วก็อย่างทุกวันนี้ไปตรวจหมอว่ายังไงบ้างครับ
ก็เขาก็บอกว่ารักษาไม่ได้เขาก็ให้กินแต่ยาเสริมกระดูกอะ
ครับ
แต่พวกนั้นก็กินยาความดันมั่งไขมันมั่งเป็นไปอย่างแล้วมันก็เป็นไปเรื่อยเนาะ
อืม ครับ
เออบรรเทาความตาย
อืม อือฮึ แล้วคุณยายอยากให้
<laughs>
ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหายังไงครับ
อยากจะให้ฟื้นฟู
อืม
ก็อยากเออเยียวยาอยากจะให้มันหาย
ครับ
จะให้มันหายเป็นปกติจะได้ดูลูกดูหลานต่อไป
อืม